นี่ครับพอดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วครับเราก็ แยกไฟล์ให้เสร็จนะครับเออ ก่อนจะใช้งานให้เรา อ่าปิดที่เวลาก่อนนะครับนี่ครับ อันนี้ปิดแค่นี้นะครับปิดแค่นี้นี่ครับอันนี้ โอเคแล้วก็แยกไฟล์ นี่ครับพอแยกไฟล์เสร็จให้เรา เปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ นี่ครับแล้วเปลี่ยนตรงนี้ด้วย ครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน หรือเราไม่อยากเปลี่ยนตรงนี้ให้เราอ่านี่ครับ copy ไฟล์ นะครับ copy เอามาไว้ใน ไดรฟ์ C ก็ได้ครับนี่ครับแปะตรงตรงนี้ วางไม่ได้แล้วงั้น มาคีย์นี่ครับ นี่ครับไอซ่อนไฟล์ไว้ก็ได้ครับ ให้เนียนๆนี่ให้เรารัน ให้เราเปิดก่อนเข้าเกมนะครับนี่ครับ แล้วก็ ดูคีย์ที่เราซื้อแล้วก็ copy มา โอเค พอได้หน้าต่างแบบนี้ใช่ไหมครับ เราเข้าเกม แล้วกด play นี่ครับ ครับก่อนที่เราจะใช้งานนะครับให้เรา ให้ไปตั้งค่าไอตัวเกมนี้ก่อนนะครับ เอ่อเริ่มต้นมันจะเป็น full screen window นะให้เรามา เซตให้มันเป็น window mode ครับให้หมดหมดหน้าต่างโอเคแล้วทีนี้เราก็รัน เอ่อเชื่อมต่อนะครับกดตรงนี้ครับนี่ครับรูปหน้าจอคอมตรงนี้หนึ่งครั้งครับโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เป็น test version อ่าเวอร์ชัน test นะครับยังยังไม่ใช่ตัวเต็ม อ่านี่ครับวาร์ปนี่ครับจะวาร์ปแบบนี้ นะครับ นี่ครับประมาณนี้ นะครับ นี่ครับประมาณนี้ อันนี้จะเป็น เฟดบินแดดไก่นะครับนี่ครับประมาณนี้ ครับประมาณนี้ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะมีเอ่อบอทอัปเดตมาให้นะครับเป็น บอทฟาร์มบอทตีไก่ อันนี้ ดึงมอนครับอันนี้เราใช้แบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับดึงมอนนะครับเป็นแบบนี้ นี่ครับด้วย skill ปาบ นี่ครับมอนก็จะเดินมาลุมตีเอาครับนี่ครับประมาณนี้ เอาไว้ลากมอนได้เลย นะครับ นี่ครับ นี่ครับมอนก็จะมาหาเรา ประมาณนี้ เป็น skin เป็น skin อันนี้ซ่อนทุกอย่างนะครับมา run โปรแกรม มีการถ่ายด้านหลังโปรแกรมต้องมีแอปคุย ครับเราคุยไกลได้เลยนี่ครับประมาณนี้ อันนี้เป็นแสดงเลือดมอนนี่ครับมอนจะไม่โชว์เลือดที่เราต้องกดจะมี จะเป็นเลขข้างหน้ามอนนะครับ มีซ่อนชื่ออ่าไม่ตันไม่ลบเอาไว้ไว้เจอบอสครับอันนี้วิ่งไวอ่าวิ่งไวเราเปิดเสร็จนะครับให้เราเลือก channel หรือว่าให้เราย้าย map นะครับถึงจะติด นี่ครับติดละให้เราเซตไว้ประมาณนี้ครับประมาณหกร้อยห้าสิบเจ็ดร้อย อันนี้ combo อันนี้แมวยังเวลไม่เยอะ อ่าปลดล็อกตีประตูซ่อนหน้าต่างอันนี้ซูม hack ไปแล้วประมาณนี้ อันนี้ครับประมาณนี้ อ่า skill ไม่ cooldown จะเป็นพวก fade นี่ครับประมาณนี้นี่ครับจะไม่ cooldown เดี๋ยวจะมี เวอร์ชันเพิ่มเติมมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ เป็น test beta อยู่เดี๋ยวเปิดจริงเดี๋ยวอัปเดตบอทให้นะครับอันนี้บอทเราก็เปิดหลายจอด้วยครับ นี่เป็น จุด skill ทันทีแล้วใช้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ มันจะเป็น อ่าลด cooldown skill ครับให้มันลดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ครับประมาณนี้อันนี้ครับ นี่ครับโหลดไวขึ้นครับ โหลดไวขึ้นอ่า ดูมันมันเกิดมามันวิ่งมาเราเลยครับนี่เห็นไหมประมาณนี้ครับ นี่ครับประมาณนี้ นี่ครับ นี่ครับฟาร์มหุ่นไวขึ้นนะครับนี่ครับ ปึ๊บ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  ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวรีวิวพวกตรงพวกดันอะไรเดี๋ยวจะมาเออหลังเปิดจริงนะครับ มีพวกวาร์ปดันอะไรแบบนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็ใช้กันขำๆได้ก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ